สวัสดีค่ะ grandma ย่าหลานวันนี้พาพี่สาวมาชมมะละกอ มาดูมะละกอ อันนี้มะละกอดำเนิน บักฮุงดำเนินพี่น้องกรอบกรอบถุงใหญ่ๆนั่น10 กิโลนั่น50 บาท 50 บาท ถ้าหน่วยน้อยๆลงมา40 บาท หน่วยงามๆก็60 บาทต่อ10 กิโล อันนี้บักฮุงป้อมบักฮุงป้อม อันนี้บักฮุงป้อม บักฮุงป้อม10 โลสิได้ว่างๆ15หน่วยหั่นล่ะ ถุงละ30ถือกิโลละ3 บาท อันนี้บักเขือเครือถ้าเอายกลัง10 กิโล10 กิโลพุ่นละถือกิโลละ20 บาท อันนี้บักเขือเล่นบักเขือใหญ่ ถ้าเอายกลัง สิถือกิโล18 บาท เอายกลังนะถือกิโล18ถ้าเฮาคัดเอาเพิ่นสิคิดกิโลละ20กิโลละ20กำลังพอดีตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย บักพริกบักพริกหลายหลายทั้งคนบักพริกหลาย บักพริกแดงตำบักหุ่ง กิโลละ25บักพริกเขียวตำแจ่วตำหยาง30เด็ดขวดแล้ว35 บาทบ่เด้อพี่น้องเด้อถูกถูก นั่นเด้นั่นเด้บักเขือเล่น นี่เด้บักเขือเล่น บักพริกยกถุงเหลือกิโล20 บาท บักเขือเครือยกถุง5 กิโล80 บาท ถ้าเลือกเอานะบักเขือเครือนะบักเขือเล่นนะถ้าเลือกเอาถือกิโลละ20งามขนาด อันนี้เป็นบรรยากาศของตลาดเมืองทองเนาะพี่น้องเนาะมันเหมือนมันสวยแล้ว มันสวยแล้ว ราคาตำบักหุ่งวันอาทิตย์หยุดก็เลยพากันมาเที่ยวตลาดนั่นเด้ มันสวยแล้วแหมก็เลยจักสิไปไสซั่นเด้ เลยพามาเบิ่งตามมาค่ะ กระสอบละ250อันนี้บักนาวบ้าน อันนี้บักนาวขำ บักนาวแป้นพิจิตรกระสอบละ350กระสอบละ300ก็มีกระสอบหนึ่งประมาณ15 กิโลอันนี้ร้านขายบักนาวพี่น้องเอ้ย แป้นธรรมดา300แป้นพิจิตร350ห้าขนาด ตามมาค่ะ มาเด้อมีของขายหลากหลาย อันนี้ย่าทวดมาซื้อต้นหอม กบหน่อยย่า50 บาท50 บาท งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย เที่ยวตลาดเมืองทอง บักฟัก10 กิโล60 บาท มะเขือ10 กิโล60 บาท อันนั้นพริก อันนี้ถุงละ40ถุงละ20ถูกมากๆเลย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ